เดี๋ยวปั่นเล่น bet ต่ำๆไปก่อนนั้นเพื่อนอุ้ย K กับ10มาอุ้ยได้เยอะอยู่นั้นเพื่อนได้17ฮะ มา22 Y มาเชื่อมดอกนี้ K พ่วงต่อฮะอุ้ยไม้แรกก็เอาเลยนะประเดิมดีนะ
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย พกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่เนี้ยก็พกเมียมาด้วย
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในช่องมันมาอีกแล้วนะเดี๋ยวนี้จะพาเพื่อนมาเล่นเกม Jurassic Kingdom นะ เกมนี้ก็เป็นเกมของค่าย PG สล็อต นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มีทุนมา50นะเพื่อนๆเดี๋ยวไป bet 3ก่อนเลยแล้วกันนะวันนี้จะไม่พาไปดูตารางการจ่ายนะเดี๋ยวไป bet 3 auto 30ไม้ก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวปั่นเล่น bet ต่ำๆไปก่อนนั้นเพื่อนอุ้ย K กับ10มาอุ้ยได้เยอะอยู่นั้นเพื่อนได้17ฮะ มา22 Y มาเชื่อมดอกนี้ K พ่วงต่อฮะอุ้ยไม้แรกก็เอาเลยนะประเดิมดีนะฮะอย่างเงี้ย ไหลดีอยู่นั้นเพื่อน โอ้โหไม้แรกก็สตาร์ทเลยฮะเบาๆเลยฮะ300ฮะ กดไม้แรกลงเลยนั้นเพื่อนแตกนอกก่อนนะ301ยังไงซื้อเลยดีกว่านั้นเพื่อนขอซื้อเลยดีกว่านะฮะ225นะซื้อ bet 3นะ ขอเปิดเทอร์โบนะเพื่อน ไป scatter 8หมุนนะเดี๋ยวไปดูนะฮะซื้อมานะ225จะได้ทุนคืนไหมฮะ ขอเอาทุนคืนก็พอนะเพื่อน225นะ ยังไม่หวังกำไรนะตอนนี้นะ เดี๋ยวประคองไปก่อนนะเพื่อน แบบ scatter ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะ ไป5หมุนสุดท้ายฮะ K มาฮะ ไปคูณ7นะเพื่อนถ้าไม่เข้าลายไข่มันก็จะแตกเหมือนกันนะมันจะแตกไปทีละใบนั้นเพื่อน แต่ถ้าเข้าลายมันก็จะแตกไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ แบบ เอาอยู่ฮะขาดอีกหน่อยฮะ ตอนนี้ได้มา159นั้นเพื่อน ซื้อมา225นะอยู่ที่คูณ10นะตอนนี้ฮะอ๋อลดมาคูณ8นั้นเพื่อน บับไปคูณ9ไป ไหลหน่อยอร่อยแน่ฮะ ขอเน้นๆหน่อยนะโหยังไม่มีตัวแพงมาภูเขาไฟมาก่อนฮะ ไปมาบวกอีก1 free spin นะครับผม ชอบเกมนี้อย่างหนึ่งนะเพื่อนมันมีภูเขาไฟมาให้นั้นเพื่อนคล้ายๆเกมกิเลนนะ scatter มันนั้นเพื่อน มันจะบวก free game ให้เรานะฮะ นกกระยางมาก่อน ไดโนเสาร์หน้าส้ม เงินรางวัลก้อนโต81มีเศษด้วยนะ75นะฮะสะสมกันไปนะเพื่อน จัดไปใส่กันไปยาวๆนะวันนี้ฮะ ไม่หมดเราไม่กลับนะฮะได้เสียกันไปข้างนั้นเพื่อนนะ ถ้าได้ก็ต้อง รีบเลิกนะเพื่อนเล่น เอาตังค์นั้นเพื่อนไม่ได้เล่นเอามันนั้นเพื่อน ใจเย็นๆประคองเล่น bet ต่ำๆไปก่อนนะ เดี๋ยวมีจังหวะเดี๋ยวเราค่อยไล่ bet ไปเรื่อยๆนั้นเพื่อน bet ไหนไม่จ่ายก็ไล่ bet ไปเรื่อยๆนะซื้อบ้างนั้นเพื่อนนะปั่นเองบ้างนะ ตามสถานการณ์นั้นเพื่อน อยู่ที่จังหวะด้วยนะครับผมเกมแบบนี้นะฮะอยู่ที่ดวงนั้นเพื่อนไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะเล่นเอาพร้อมขำพอนะผม เราก็ไม่แนะนำเด็กต่ำ อายุต่ำกว่า18นะผมไม่แนะนำนะฮะ แต่ถ้าอยากจะรับชมจริงๆนะก็ควรมีผู้ปกครองมารับชมด้วยนะผมมาอีก81นะฮะ เรามาทำเพื่อความบันเทิงนะผมทำเพื่อความสนุกสนานนะฮะ เงินรางวัล super mega 679นะผม โอ้ย ไปต่อฮะเคมาสวยงาม very good 136ฮะ นึกว่ามาอีกหน่อยฮะ ไป ต้องไปต่อฮะจังหวะนี้ฮะเงินรางวัลรวม 1,088 นะ19หมุนนะ อย่างนี้ต้องซื้อนะฮะซื้อยังจ่ายอยู่นั้นเพื่อน ขอซื้อ bet 10ต่อเลยแล้วกันฮะ 1,500 750ไป750ฮะซื้อ bet 10ฮะอุ้ยได้มา6ตัว12หมุนฮะ ไปฮะอย่างงี้ฮะ มีโอกาสนั้นเพื่อนได้ให้มาเยอะอยู่นะได้มา12หมุนฮะได้ scatter มา6ตัวนะผม11หมุน มันไปไกลสุดก็คูณ13นั้นเพื่อนนะเราได้มา13หมุนนะไข่มันจะแตกไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเข้าลายมันจะคูณกระเถิบไปเรื่อยๆลองสังเกตดูนะเพื่อนที่เป็นรูปไข่นะ มันเพลินดีนะเพื่อนเกมนี้นะ ภาพมันสวยนะผมเกมนี้ แต่เวลาโดนมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพื่อนแต่ตอนนี้ยังมีกำไรอยู่นะวันนี้เราก็ฝากมาแค่50นะเพื่อน สายปั้นนะเพื่อนสายทุนน้อยนะ เอาแค่นี้พอประมาณนั้นเพื่อน มาภูเขาไฟมา2ลูกเอาเลยเว้ยมาแล้ว มาอีก2หมุนนะ ไปเหลืออีก8หมุนนะยาวๆไปฮะจังหวะนี้ฮะ แบะหือว่าวไป1วืดไป2ภูเขาไฟมาแทนนะ ยังไง ก็เพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจนะอยากเล่นเกมเหมือนผมนะฮะ ก็ที่นี้วัยรุ่นเขารู้จักกันดีนะผมใต้คอมเมนต์เลยนะผมปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ไปตามกันได้นะดึกๆไม่หลับไม่นอนนะผม เล่นไปพร้อมๆกันนะ เล่นที่ไหนไม่รู้แต่เราเล่นที่นี่นะผม ชัวร์ 100% นะ ลองเปิดใจสัมผัสดูนะครับผมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อน ถ้าสนใจนะครับผม ไดโนเสาร์หน้าฟ้ามาเรียกตัวอะไรไม่รู้ฮะตอนเด็กๆแม่ไม่ซื้อซีดีให้ดูฮะการ์ตูนนะ ไปครับ ไปเลย5หมุนนะ4หมุนสุดท้าย แต่ที่เรารู้ว่าไอ้ที่มันเป็นหน้าส้มๆเนี่ยมันได้เยอะนะเพื่อน เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะเพื่อน คอยาวๆนะ เหลือ2หมุนขอหน่อยเน้นๆหน่อยได้ไหม สัก 3,000 จะเลิกนะเพื่อนนะไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะฮะ มาอีก2ลูกภูเขาไฟ ต้องมาล่ะมาขนาดนี้นะ ภูเขาไฟมาอีกตัวโก่งไปทิ้ง3หมุนนะ สุดท้ายนะขอแบบว่า ไหลๆหน่อยสัก2ทีนะ มาก่อน432เงินรางวัลเมกะนั้นเพื่อ432จัดไปฮะบวก1มาอีกเหลือ3หมุนนะผม2หมุนสุดท้ายจัดไปอย่าให้เสีย เหลือ2หมุนสุดท้ายนะ มาอีก1ฮะ273ฮะ เหลือ1หมุนสุดท้ายนะผม ปึ๊บปึ๊บ มาเหลือ3หมุนสุดท้ายฮะ ภูเขาไฟมาบ่อยนะเพื่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจ Subscribe ไว้หน่อยนะเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจนะให้ช่องมันมาอีกแล้วด้วยนะผม จะได้ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆดูกันต่อนะ ถ้าใครอยากตามก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวจบ scatter นี่เราลงเลยดีกว่านะฮะวันนี้เราก็บวกมาพอประมาณนะเพื่อน 2,000 กว่านะอุ้ยเกือบ 3,000 ทำเป็นเล่นนะ ทุนแค่50นั้นเพื่อนก็สามารถปั้นได้นะสายทุนน้อยนะเพื่อนไม่ควรพลาดนะใครอยากตามก็เลื่อนดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวจบนี่ผมก็จะไปแล้วนะเพื่อนนะ เดี๋ยวพอเลยดีกว่านะเงินรางวัลรวมนะผม 2,508 นะ ก็พอเลยดีกว่านะฮะก็เพื่อนๆคนไหนนะครับผมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับผม ก็เพื่อนคนไหนอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะฮะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะเอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปละจ้า
ไม่น่าพกเมียมา